สวัสดีครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ มาพบกับเรื่องราวดีๆกันอีกนะครับ 10 ข้อคิด ความเป็นเพื่อนที่ดี จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ทุกคนย่อมมีเพื่อน เรามาฟังกันนะครับ 10 ข้อคิด ความเป็นเพื่อนที่ดีว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ข้อคิดข้อแรก แม้เป็นเพื่อนที่ดีแล้ว ย่อมเข้าใจตัวตนของผู้เป็นเพื่อน จุดอ่อน จุดแข็ง ธรรมชาติตัวตนของเขา เราต่างเป็นคนธรรมดา หาใช่เทวดามาจากไหน เว้นที่ว่างไว้ให้เพื่อนของเราได้เป็นตัวตนในแบบธรรมชาติ เพราะเพื่อนของเราคือมนุษย์คนหนึ่ง ผิดบ้าง พลาดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง 2. แม้เป็นเพื่อนที่ดีแล้ว ควรให้กำลังใจกันและกัน พูดในสิ่งที่เพื่อนมีกำลังใจจะไปต่อ มิใช่พูดแล้ว เพื่อนทุกข์ท้อหมดเรี่ยวแรง ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ทำเรื่องเล็กให้ไม่มีเรื่อง ความฝันใหญ่ๆให้กำลังใจว่า ใจเพื่อนเราใหญ่กว่าความฝัน อย่าดับความฝันเพื่อน เมื่อเพื่อนพูดคุยกับเราแล้ว เขาสมควรได้รับกำลังใจกลับไป 3. จงแนะนำ แต่อย่าออกคำสั่ง คำแนะนำก็คือคำแนะนำ ไม่จำเป็นต้องทำ หรือจะทำก็ได้ ส่วนคำสั่งนั้น แม้เขาไม่ทำ ย่อมนำความโกรธ ความร้อนมาสู่ใจ แนะนำเพื่อนแล้ว จงปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเอง เราเพียงอยู่เคียงข้างให้เขารู้ว่า โลกของเรายังต้อนรับเขาเสมอ 4. ความเป็นเพื่อนคือสายลมพัดผ่าน คือการเปิดพื้นที่ให้อิสระ ไม่ตัดสิน ไม่บงการ ไม่ชี้ถูกชี้ผิด คือความเท่าทัน ทัดเทียม ไม่มีฐานะ ไม่มีเพศ ไม่มีวัย ไม่มีคำนำหน้า ไม่แบ่งแยกชาติพันธุ์ เราเพียงรู้ว่า คนคนนี้คือเพื่อนของเรา เพื่อนของเราอาจเป็นผู้รู้ แต่เขาก็เป็นเพียงเพื่อนของเรา เพื่อนของเราอาจเป็นคนไม่เอาไหนในสายตาคนอื่น แต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนของเราอยู่ เป็นเพื่อนของเราที่เราพูดคุย หยอกล้อด้วยความสบายใจ ความเป็นเพื่อนคือความผ่อนคลาย เอนกาย สบายใจ 5. เป็นเพื่อนกันแล้ว มิจำเป็นต้องเห็นเหมือนกันทุกอย่าง ผลัดกันพูด ผลัดกันฟัง เป็นการถ่ายเทความรู้อย่างหนึ่ง เพื่อนรู้อะไรก็มาบอก เรารู้อะไรดีๆก็ไปบอกเพื่อน เราต่างชื่นชมดอกไม้ทั้งโลก เพื่อนคือผู้นำดอกไม้ทั้งโลกมาฝากเรา 6. จุดความสว่างให้ตนเองก่อน แล้วเดินไปใกล้ๆเพื่อน เขาจะได้รับแสงไฟนั้น เพียงเดินเข้าไป แต่อย่าไปจุดแสงสว่างให้เขา ให้เขาเป็นผู้จุดแสงนั้นเอง หากเขาไม่จุด เราจงอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเดินสู่ทางมืด หากเขาจุดแสงสว่างของเราและเขา จะทำให้เราและเขาผู้เป็นเพื่อนกัน มีชีวิตที่สว่างไสวมากยิ่งขึ้น 7. สิ่งใดที่เขาเคารพ นั่นคือสิ่งที่เราสมควรให้เกียรติ สิ่งใดที่เขารัก นั่นคือสิ่งที่เราสมควรดูแล สิ่งใดที่เขาปรารถนา นั่นคือสิ่งที่เราสมควรบอกเล่า ส่งข่าว จงเป็นสิ่งเล็กๆที่ดีงามให้เพื่อนของเรา จงเป็นสายลมเย็น แสงดาว และต้นหญ้าน่ารัก ไม่ต้องเป็นสิ่งใหญ่โต แต่จงเป็นสิ่งเล็กๆ เพราะสิ่งเล็กๆอยู่ได้นานกว่า เราอาจเป็นเพื่อนกับใครคนหนึ่งได้จนวันตาย 8. ชีวิตหนึ่งเกิดมาคนเดียวและตายไปคนเดียว แต่ก่อนตาย เราทุกคนสมควรได้รับเกียรติให้เป็นเพื่อนแท้ของคนบางคน เราไม่ได้มีเพื่อนเพื่อความสุข แต่เรามีเพื่อนเพราะต้องการให้ใครบางคนมีความสุข ความสุขของเขาคือความสุขของเรา และความทุกข์ของเขาจะมีเราเป็นผู้แบ่งปันเคียงข้าง ความเป็นเพื่อนคือสิ่งยิ่งใหญ่ไร้ตัวตน เราไม่เคยยกย่องเพื่อน เพราะเพื่อนมิใช่บิดามารดา ทว่าเพื่อนก็ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ เราวิ่งไปด้วยกัน เตะฟุตบอล และเล่นตุ๊กตาไปด้วยกัน ฉันมีของเล่นใด ฉันจะแบ่งให้เธอ เพราะเราคือเพื่อนกัน 9. เปลือกคือคนรู้จัก กระพี้คือเพื่อน แก่นคือเพื่อนแท้ หากเป็นทั้งหมดได้ นั่นคือคำว่า กัลยาณมิตร และข้อคิดข้อ 10 เมื่อฟังบทความนี้จบ โปรดใช้เวลาสักเล็กน้อย แล้วนึกถึงเพื่อนของท่าน นึกถึงความทรงจำงดงาม นึกถึงคืนวันดีๆ ส่งข้อความไปทักทายบ้าง ส่งข้อความไปขอบคุณเขาบ้าง นานแค่ไหนแล้ว ที่ไม่ได้เอ่ยคำว่าคิดถึง ไม่ได้รักหรอก ก็ใครเล่าจะไปบอกรักเพื่อน เพื่อนไม่ได้ยิ่งใหญ่ และต้องการอะไรขนาดนั้น แค่คำว่า เมื่อไหร่ว่าง ไปกินข้าวกันบ้าง ก็พอแล้ว 10 ข้อคิดความเป็นเพื่อนที่ดี เราทุกคนย่อมมีเพื่อน เราอยากมีเพื่อนที่ดี อยากมีเพื่อนแท้ มารับฟังกันอีกครั้งนะครับ ความเป็นเพื่อนที่ดีกับ 10 ข้อคิด ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้เลยนะครับ เราสามารถเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนแท้ได้ด้วยกันตลอดไป ข้อคิดข้อแรก แม้เป็นเพื่อนที่ดีแล้ว ย่อมเข้าใจตัวตนของผู้เป็นเพื่อน จุดอ่อน จุดแข็ง ธรรมชาติตัวตนของเขา เราต่างเป็นคนธรรมดา หาใช่เทวดามาจากไหน เว้นที่ว่างไว้ให้เพื่อนของเราได้เป็นตัวตนในแบบธรรมชาติ เพราะเพื่อนของเราคือมนุษย์คนหนึ่ง ผิดบ้าง พลาดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง 2. แม้เป็นเพื่อนที่ดีแล้ว ควรให้กำลังใจกันและกัน พูดในสิ่งที่เพื่อนมีกำลังใจจะไปต่อ มิใช่พูดแล้ว เพื่อนทุกข์ท้อหมดเรี่ยวแรง ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ทำเรื่องเล็กให้ไม่มีเรื่อง ความฝันใหญ่ๆ ให้กำลังใจว่า ใจเพื่อนเราใหญ่กว่าความฝัน อย่าดับความฝันเพื่อน เมื่อเพื่อนพูดคุยกับเราแล้ว เขาสมควรได้รับกำลังใจกลับไป 3. จงแนะนำ แต่อย่าออกคำสั่ง คำแนะนำก็คือคำแนะนำ ไม่จำเป็นต้องทำ หรือจะทำก็ได้ ส่วนคำสั่งนั้น แม้เขาไม่ทำ ย่อมนำความโกรธ ความร้อนมาสู่ใจ แนะนำเพื่อนแล้ว จงปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเอง เราเพียงอยู่เคียงข้างให้เขารู้ว่า โลกของเรายังต้อนรับเขาเสมอ 4. ความเป็นเพื่อนคือสายลมพัดผ่าน คือการเปิดพื้นที่ให้อิสระ ไม่ตัดสิน ไม่บงการ ไม่ชี้ถูกชี้ผิด คือความเท่าทัน ทัดเทียม ไม่มีฐานะ ไม่มีเพศ ไม่มีวัย ไม่มีคำนำหน้า ไม่แบ่งแยกชาติพันธุ์ เราเพียงรู้ว่า คนคนนี้คือเพื่อนของเรา เพื่อนของเราอาจเป็นผู้รู้ แต่เขาก็เป็นเพียงเพื่อนของเรา เพื่อนของเราอาจเป็นคนไม่เอาไหนในสายตาคนอื่น แต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนของเราอยู่ เป็นเพื่อนของเราที่เราพูดคุย หยอกล้อด้วยความสบายใจ ความเป็นเพื่อนคือความผ่อนคลาย เอนกาย สบายใจ 5. เป็นเพื่อนกันแล้ว มิจำเป็นต้องเห็นเหมือนกันทุกอย่าง ผลัดกันพูด ผลัดกันฟัง เป็นการถ่ายเทความรู้อย่างหนึ่ง เพื่อนรู้อะไรก็มาบอก เรารู้อะไรดีๆก็ไปบอกเพื่อน เราต่างชื่นชมดอกไม้ทั้งโลก เพื่อนคือผู้นำดอกไม้ทั้งโลกมาฝากเรา 6. จุดความสว่างให้ตนเองก่อน แล้วเดินไปใกล้ๆเพื่อน เขาจะได้รับแสงไฟนั้น เพียงเดินเข้าไป แต่อย่าไปจุดแสงสว่างให้เขา ให้เขาเป็นผู้จุดแสงนั้นเอง หากเขาไม่จุด เราจงอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเดินสู่ทางมืด หากเขาจุดแสงสว่างของเราและเขา จะทำให้เราและเขาผู้เป็นเพื่อนกัน มีชีวิตที่สว่างไสวมากยิ่งขึ้น 7. สิ่งใดที่เขาเคารพ นั่นคือสิ่งที่เราสมควรให้เกียรติ สิ่งใดที่เขารัก นั่นคือสิ่งที่เราสมควรดูแล สิ่งใดที่เขาปรารถนา นั่นคือสิ่งที่เราสมควรบอกเล่า ส่งข่าว จงเป็นสิ่งเล็กๆที่ดีงามให้เพื่อนของเรา จงเป็นสายลมเย็น แสงดาว และต้นหญ้าน่ารัก ไม่ต้องเป็นสิ่งใหญ่โต แต่จงเป็นสิ่งเล็กๆ เพราะสิ่งเล็กๆอยู่ได้นานกว่า เราอาจเป็นเพื่อนกับใครคนหนึ่งได้จนวันตาย 8. ชีวิตหนึ่งเกิดมาคนเดียวและตายไปคนเดียว แต่ก่อนตาย เราทุกคนสมควรได้รับเกียรติให้เป็นเพื่อนแท้ของคนบางคน เราไม่ได้มีเพื่อนเพื่อความสุข แต่เรามีเพื่อนเพราะต้องการให้ใครบางคนมีความสุข ความสุขของเขาคือความสุขของเรา และความทุกข์ของเขาจะมีเราเป็นผู้แบ่งปันเคียงข้าง ความเป็นเพื่อนคือสิ่งยิ่งใหญ่ไร้ตัวตน เราไม่เคยยกย่องเพื่อน เพราะเพื่อนมิใช่บิดามารดา ทว่าเพื่อนก็ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ เราวิ่งไปด้วยกัน เตะฟุตบอล และเล่นตุ๊กตาไปด้วยกัน ฉันมีของเล่นใด ฉันจะแบ่งให้เธอ เพราะเราคือเพื่อนกัน 9. เปลือกคือคนรู้จัก กระพี้คือเพื่อน แก่นคือเพื่อนแท้ หากเป็นทั้งหมดได้ นั่นคือคำว่า กัลยาณมิตร และข้อคิดข้อ 10 เมื่อฟังบทความนี้จบ โปรดใช้เวลาสักเล็กน้อย แล้วนึกถึงเพื่อนของท่าน นึกถึงความทรงจำงดงาม นึกถึงคืนวันดีๆ ส่งข้อความไปทักทายบ้าง ส่งข้อความไปขอบคุณเขาบ้าง นานแค่ไหนแล้ว ที่ไม่ได้เอ่ยคำว่าคิดถึง ไม่ได้รักหรอก ก็ใครเล่าจะไปบอกรักเพื่อน เพื่อนไม่ได้ยิ่งใหญ่ และต้องการอะไรขนาดนั้น แค่คำว่า เมื่อไหร่ว่าง ไปกินข้าวกันบ้าง ก็พอแล้ว สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ 10 ข้อคิดความเป็นเพื่อนที่ดี ที่เราสามารถเลือกนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราเลยนะครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ